เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ลิงกับตก ว่าแล้วตัว ตก เออตกลงใส่คอนกรีตทุกข้อ เอาเอาเอาขึ้นมีโอ้ยพลาดซะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอย่าขึ้นแบบนั้น โอ้ยแม่กำไรเดี๋ยวใจเย็น สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับ มาดูอาการของแม่ขันที่เป็นห่วง ลูก ตะวันน้อยนะ ร้องหากันตลอด ตอนนี้เอิดคอมองนะครับดูครับ นี่ จะไปเช็คกินอีกแล้วนะจะไปเดินหาอีกแล้ว ตอนนี้ก็ออนทัวร์ด้วยกันนะครับผม ก็ แม่ขันออกมาก่อนนะครับ ดูครับ เสียงร้องหาน้องตะวันนะครับ ไม่ยอม หยุดนิ่งเลยนะครับจะ ดูฮะ มีอาการอยากจะเดินไปหาครับ อยากจะขึ้นไปหาบนรถบ้างโอ้ดูครับ นี่นี่นี่ ไม่เห็นลูกครับด้วยความห่วงใย แม่ขันเอ้ย เจ้าช่าง ซะเหลือเกินเนาะ ตอนนี้น้องตะวันกับแม่กำไลยังไม่ออกมานะครับ อยู่ในหมู่บ้านอยู่ ทีมงานของเราเร็ว <laughs> เร็วมาก ได้ยินเสียงหมาเห่าแล้ว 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 ดูฮะ โอ้ย โอ้ยเนาะคิดหอดแห้ง คิดหอดหลาย เป็นห่วงเขาซะเหลือเกินนะแม่ขันเอ้ย เป็นห่วง น้องตะวันเป็นห่วงลูกชายมากๆนะครับ ไหนเนาะ มาหรือยังเนาะตะวันไปไหนเนาะ มาแล้วมาแล้ว อย่าปล่อยไปเด้อ ยืนอยู่ทั้งนั้นล่ะ พูนเขาลัดมันแต่พุ่น ลบไปข้างดัก นะครับน้องตะวันเริ่มเดินมาแล้วนะครับ กับแม่กำไลมาแล้วนะครับ ดูอาการของแม่ขัน ก็วนกระวายนะฮะ อยากจะเจออยากจะ เอาไปซองทั้งพุ่นทั้งรถเฮ้าพุ่น ดูครับเปิดคอมองครับ เขาจะออกมาด้านไหนเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย ลิงกับตก ว่าแล้วตัว ตก เออตกลงใส่ก้อนกีทุกข้อ โอ้ยมาแล้วตัวอย่าเผลออย่าเผลอ โอ้ย โอ้ยเนาะ เกือบเอาไม่อยู่นะครับเมื่อกี้โอ้โหควานเกือบตกแล้วนะครับควานลิง เผลอไม่ได้ครับแม่ขันนี่ เจอลูกชายนี่เผลอไม่ได้เลย จะวิ่งไปหาทันทีนะครับดูครับความห่วงใยของแม่นาง นี่เริ่มเต้นได้แล้วนะครับ เต้นได้ด้วยดูครับ ติงติงตะลิงติงติงอ่า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แม่เขาไม่ได้ไปไหนดอกประคองเราตายจะล่มเขา โยกกลับไปกอดกลับไป อาจับมือกันยามึงเร็ว
เออคุยตลอดลูกชายไปไหนมา คุณแม่รอตั้งนาน ไปไหนมาเนาะ เออ
ใจว่านึงก็ว่าจะสิบ่ไปแล้ว
ไปแล้วครับ โอ้โห ขึ้นเร็วมาก <laughs> น้องตะวันขึ้นเร็วมาก โอ้ผุ่นเขาหูหนาทีเขาขัด แม่ขันมาต้องไปขึ้นน้ำเขา ไปขึ้นรถเจ้าของเลย ไปไป ขึ้นรถเจ้าของเลย กำไรขึ้นรถเลย เขาอีกบ้านก่อนยังไม่สายเลย กำลังสองโมงกว่าๆ เข้าอีกบ้านหนึ่ง เอาเอาเอาขึ้นอีกโอ้ยพลาดซะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยอย่าขึ้นแบบนั้น โอ้ยแม่กำไรเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็น <laughs> เอาเอาโอ้ยพลาดตัวเองเลยไม่ขันโอ้ยแม่กำไรนี่ โอ้ยเนาะฟ้าวกับฟ้าวโพด เข่าเฮียซะสู้ซาซ่ายเลยบาด โอ้ย ว่าละตัวขาเหียนหลายอ่ะเหยียบบ่ถือโต๊ะอ่ะ เอาบาดนี้เอา ตั้นตัวขาเหียนหลายอ่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเรียบร้อยครับแหม เกือบแล้วนะครับเมื่อกี้เกือบพลาดไปแล้วนะครับเมื่อกี้ โอ้โห ก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือน เวลามีคลิปใหม่ๆออกมาจะได้ไม่พลาดกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม